สวัสดีนะทุกคน อยู่กับช่อง Sunplay LAC Channel Studio วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะ เป็นวันเดียวกันกับที่ซันถ่ายคลิปแรกคลิปแรกของซันที่ซันลงไปในปี สองพันสิบเก้า นะ ไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูนะเลื่อน ไปเรื่อยๆนะถึงจะเจอนะ เป็นวันเดียวกันเป๊ะครบครบสองปีแล้ว ถึงสองปีแล้วนะ โอเควันนี้เนี่ยก็ มาทำคลิปรีวิวนะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องทำน้ำแข็ง เฮง U U L K A เครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยมันมีขายใน Shopee นะไม่เชื่อลองพิมพ์ไปดูนะ เครื่องทำน้ำแข็ง U L K A นะ มันมีที่ตักให้ด้วยนะมันอยู่ในนั้นเลยนะ ก่อนแรกอะตอนที่เพิ่งซื้อมาอะต้องเปิดฝาตรงตรงตรงนี้ก่อน นี่ต้องเปิดค้างไว้ก่อนให้ กลิ่นกลิ่นที่มันอยู่ในนี้ออกไปก่อน นะแล้ว จากนั้นอ่ะ ค่อยเติมน้ำ เนี่ย ค่อยเติมน้ำอันดับแรกให้ปล่อยกลิ่น กลิ่น ที่อยู่ในนี้ออกหนึ่งวันแต่ตอนนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วนะ ซื้อมาเป็นเป็นอาทิตย์แล้วนะ นั่นเนี่ยก็ลองไปหาในใน Shopee นะแล้วจะมีวิธีใช้นะ วิธีใช้นี่นะคือต้องใส่น้ำเปล่าก่อน โอเค โอเคเอาประมาณขอประมาณนี้นะ มันเยอะไม่เอา เยอะเนี่ยเห็นซันทำเองอ่ะเวลามันยังไม่มีน้ำเนี่ย ซันเทหมดขวดเลยนะในเนี้ยซันเทหมดขวด โอเคขอแช่แช่แป๊บนึง จากที่เติมน้ำเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาที่กรองที่รองน้ำแข็งอ่ะ ที่ที่ใส่น้ำแข็งอ่ะใส่เข้าไป นี่ ใส่มันประมาณนี้ เวลา เวลาไอ้ตรง ไอ้ตรงที่น้ำแข็งมันจะร่วงมาเนี่ยมาจากมาจากตรงเหล็กนี้แล้วตรงไอ้ตรงแผ่นนี้มันจะตักเองนะเดี๋ยวสั่งขอปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูอันแรกก็เลยให้เสียบปลั๊กก่อนนะ ให้เสียบปลั๊ก เวลาใครโตตั้งแต่เวลาจะเสียบปลั๊กเนี่ยต้องระวังด้วยนะต้องต้องจับไอ้ตรงพลาสติกนะอย่าไปจับตรงหัวเหล็กนะ ซันเคยโดนดุมาทีนึงแต่ซันไม่เป็นอะไรฮะ เอ อันนี้ห้องครัวซันนะห้องครัวใหม่นะ ตอนนั้นที่ซันถ่าย ถ่ายเนี่ยอยู่ตรงนู้นแต่ตรงนี้ห้องครัวใหม่ของซัน มันใหม่มากเลย พี ที วี แอล จี ด้วยมีพัดลมพัดลมมิซู นะตอนนี้เนี่ยก็ เปิดแล้วเนี่ยเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยมันจะ อันนี้มันจะขึ้น power ให้กด ให้กดไป แล้วตรงนี้มันก็จะทำงาน เนี่ยเดี๋ยวใบพัดมันก็จะทำงานเอง เนี่ยเริ่มได้มีเครื่องได้ยินเสียงเครื่อง เดี๋ยวเครื่องมันก็จะหมุนเองนะ แล้วบอกว่าเลยสะอาดปลอดภัย นะ ดีกว่าตอนออกไปซื้อน้ำแข็งอีกเยอะ เนี่ยอยู่ตรงนี้มันก็จะหมุนเองฮะ เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะหมุนเองนะไม่ต้องจ้องไปดูนานๆหรอก แล้วฉันจะบอกไม่พอนะว่า ถ้าเกิดน้ำแข็งเต็มแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะมันจะขึ้นสีแดงตรงนี้คือน้ำแข็งเต็ม อ่าเครื่องหมุนแล้ว ตรงนี้จะตรงนี้น้ำแข็งจะเต็มเอง เมื่อกี้มือพลาดไปกดไปกดเลิกถ่ายวิดีโอ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยคือน้ำแข็งจะเต็มนะถ้าเกิดน้ำหมดเนี่ย น้ำหมดก็แนะนำให้ถอดปลั๊กก่อนนะ ก็ปิดเครื่องก่อนตรงนี้ต้องปิดก่อนแล้วตรงนี้คือ เวลาน้ำหมดนะ ถ้าน้ำหมดต้องต้องปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊ก เพื่อแบบเพื่อเพื่อความปลอดภัย นะไม่โดนไฟดูดด้วย แล้วเติมน้ำหรือว่าเติมหมดขวดเลยก็ได้นะ ผมใส่ไปขวด ขวดพีทีนะ แล้วตรงนี้จะมีวิธีววิธีใช้นะ เวลาเต็มแล้วเนี่ยหรือว่าเต็มแล้วให้ตักเก็บไว้นะสะอาดสะขอบอกไว้เลยว่าทั้งสะอาดแล้วก็ปลอดภัย ปลอดภัยด้วยนะ ดีกว่าออกไปซื้อข้างนอกอีกนะ แต่จะรอเวลานานนิดนึงนะ ถ้าน้ำเปล่าน้ำเปล่าแบบไม่เย็นนี่มันนานเลยนะ นานนิดนึง แต่น้ำเย็นนี่จะไวกว่าเยอะ เนี่ยตรงเนี้ยคือให้เราให้เรากดปุ่มตรงเนี้ย มันจะเลือกไซส์น้ำแข็งตัวนี้คือไซส์ใหญ่นี่ไซส์ไซส์ S นะ เอส แอล เนี่ย อันนี้คือไซส์เล็กอันนี้ไซส์ใหญ่นะจะมีวิธีใช้ แล้วตรงเพิ่งเปิดเนี่ยตรงนี้มันก็จะยกให้นะไอ้ตรงที่ ที่ที่มันตักน้ำแข็งให้อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บนึง โอโอเค เดี๋ยวนี้สักขอรอรอแป๊บนึงนะเพราะว่า มันจะนานนิดนึง ตรงนี้สวยมากเลยนะ เป็นที่ชงเหล้านะเออเหมือนพูดว่า เหมือนเป็นบาร์เทนเดอร์เลยใช่ไหมเออ แต่ดอกจะพูดพูดไม่ชัดหน่อยนะต้องทุกคนก็คอยฟังออกให้ดีๆนะ ตรงนี้ก็เครื่องมันก็ทำงาน เนี่ย จะเลือกน้ำแข็งไซส์ใหญ่นะตรงนี้ ให้กับปรับปุ่มปุ่มตรงนี้นะเดี๋ยวมันก็จะเลือกให้นะ เปิดได้เรื่อยๆนะเปิดค้างก็ได้นะแต่แต่ก็ต้องมีพักพักเครื่องมั่งนะเดี๋ยวเครื่องร้อนเอา เคยเปิดตั้งแต่เช้าหรือว่าเที่ยงอ่ะถึงบ่ายถึงเย็นๆอ่ะมันยังทำต่อในนั้นนอนน้ำแข็งก็เต็มเลย ไม่เชื่อลองลองสั่งมาทำเองอ่ะไม่ต้องถอดปลั๊กหรือว่าไม่ต้องปิดหรอกเดี๋ยวรอให้มันเต็มเอง ถือว่ามันคุ้มมากเลยนะไอ้เครื่องเนี้ย ไง ให้พิมพ์เครื่องทำน้ำแข็งไปว่า U U L K A นะ เนี่ยเครื่องทำน้ำแข็งเนี้ย จะจะพูดพูดซ้ำหน่อยนะเพราะว่ากลัวคนฟังไม่ออกหรือว่า หรือว่าลืมไปแล้วอะ รอแป๊บนึง เนี่ยตรงนี้น้ำหมดมันก็ขึ้นสีแดงให้ถอดให้ อย่าลืมปิดเปิดปิดออฟก่อนแล้วก็ ถอดปลั๊กเพื่อความปลอดภัยนะ มันจะปลอดภัยกับชีวิตเราเลยนะถ้าเกิดไม่ถอดปลั๊กนี่ไฟดูดเลยนะ แสดงว่า มันมีคู่มือให้อยู่แล้วแต่อันนี้ซันสอนให้นะ ซันสอนววิธีใช้นะ ซันแนะนำให้ปล่อยเปิดฝาเครื่อง หนึ่งวัน ถึงพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็ถอดไอ้ตรงที่ทำน้ำแข็งอ่ะนี่แหละ แต่บอกว่าเนี่ยมันคุ้มแล้วก็ได้เยอะด้วย <laughs> แต่จะรอนานนิดนึงนะเพราะว่า เพราะว่าตัวปิดตัวปิดวัดตัวเครื่องของมันเองนะ ขนาดไฟบ้านซันเมื่อวานเมื่อวานเนี่ย บ้านซันไฟไฟดับแล้วแล้วก็ติดใหม่แล้วก็ดับติดอ่ะ มันก็เครื่องมันยังทำงานต่ออยู่ดี <laughs> ก็ถึงว่าทนอยู่นะเนี่ย เนี่ย power ไอ้ S คือไซส์เล็ก L คือน้ำแข็งไซส์ใหญ่น้ำแข็งไซส์เล็ก ตรงนี้เลือกเลือกไซส์ S กับไซส์ L แล้วก็ตรงนี้เปิดเครื่อง ตรงนี้น้ำแข็งเต็มให้เราตักออกตรงนี้ก็ให้เติมน้ำเวลาน้ำหมด หรือว่าเห็นน้ำนิดนึงแล้วมันขึ้นสีแดงว่ามันให้เติมเนี่ยมันคุณต้องเติมนะ โอเคเดี๋ยวตัดภาพตอนที่ทำน้ำแข็งเสร็จก่อน เออลืมไป แต่วันนี้คือเป็นวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะก็คือจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นวันเดียวกันกับที่ซันลงคลิปแรกของตอนที่ซันลงไปในปีสองพันสิบเก้า เดี๋ยวซันจะขึ้นรูปตรงนี้ดูอ่าเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เออทุกคนลืมบอกไปตอนนี้ซันได้แล้วเนี่ยแต่ซันถ่ายไม่ทันเนี่ยดูนี่ เนี่ยเป็นก้อนใสนะถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเป็นก้อนแบบเหมือนน้ำแข็งอันอื่นเลยนะแต่อันนี้ก้อนนี้จะน่ารักมากกว่า เมื่อกี้ฉันกำลังจะกดกำลังจะกดเริ่มอยู่แล้วแล้วก็ไปโดนปุ่มออกเฉยเลยเออ อืม ยังทำอยู่ เดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงนี้จะเกิดขึ้นครับจะเกิดน้ำแข็งตรงเนี้ย เออ จับแล้วไม่ต้องกลัวไฟดูดนะอันนี้มันเป็นพลาสติกตรงเนี้ย แต่เวลาใครไม่ไว้ใจเนี่ยให้ให้เอาผ้ามาลองไว้นะ นี่สเตรียมแก้วไว้นะก็คือ มันจะมาใส่น้ำแข็งนะ แต่ฉันอยากได้อยากได้ให้มันเยอะๆหน่อยนะ เออเออเอาแค่นี้ไปก่อนนะ เนี่ยตักแต่ตักจะยากหน่อยนะ เนี่ยมันตักแล้วมันจะชอบออกมันลื่นเนี่ยตรงเนี้ย นี่แล้ว นี่โหเป็นรูอย่างนี้เลย นี่ นี่จะเป็นได้แบบนี้ เออ ไอ้เนี่ยมันยังจะเป็นยังเป็นใสๆนะเดี๋ยวมันทำไปเรื่อยๆมันก็จะใหญ่ขึ้นเองนะ นี่จะเลือกไซส์ L นะคือไซส์ใหญ่สุดเลย L คือใหญ่สุด แต่กล้องมันไม่โฟกัสไปละ เออ เดี๋ยวมาถ่ายอีกทีนะเวลาทำเสร็จอะเออทุกคนไม่ต้องบ่นกันนะว่าทำไม ทำไมถึงมันนานจัง ไม่มันจะนานนิดหน่อยนานนิดหน่อยนะเพราะว่ามันมันกำลังทำอยู่ นะ ถ้าเกิดไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันมีเสียงเครื่องจริงๆเดี๋ยวจะปิดแล้วเดี๋ยวจะปิดพัดลมว่าเดี๋ยวจะให้เราฟัง เห็นไหม ดีไหมเออ พัดลมก็ ก็เป็นรูปมิโซะแหละนะ <coughs> ถ้าเป็นพัดลมห้องครัวเก่าก็จะเป็นฮาตารินะ เฮ้ยทุกคนได้แล้วนี่ เครื่องมันทำอย่างนี้ นี่ได้แล้ว นี่ นี่ได้แล้วโอ้โห โอ้โหกว่าจะได้ไอ้เรื่องเครื่องตักเดี๋ยวมันก็ตักเอง แต่ในกล้องมันจะไม่เห็นนะนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่ไปตักลงเองได้ด้วยนี่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเอาแก้วมากันตอนนี้น้ำแข็งในแก้วละลายหมดเลย นี่โอ้โหก้อนใหญ่ด้วย โอ้มีน้ำด้วยใส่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 น้ำไป นี่โอ้โห สะอาดปลอดภัยแน่นอน โอ้โหเป็นรูอย่างนี้น่ารักมากเลย เออได้ขนาดนี้มันก็โอเคอยู่ เออจะทำกินเองนี่นะนะ นี่เย็นจริงๆนะไม่ใช่ไม่ได้เอามาหลอกนะ แต่ถ้าเกิดมันเพิ่งออกมาเนี่ยก็ปล่อยให้มันมันเยอะๆกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะได้กินจะได้กินเยอะๆแล้วเนี่ยคุ้มด้วยนะเนี่ยเย็นด้วยเนี่ยน้ำแข็งก็เย็นด้วย อ่า งั้นไงก็ไว้แค่นี้นะก็คือเป็นคลิปนี้เป็นรีวิวรีวิวบวก บวกวีธีใช้นะ เป็นรีวิวบวกวิธีใช้ โอเคก็ใน Shopee มีขายนะก็อย่าลืมซื้อมาใช้กันด้วยนะมันสะอาดแล้วก็คุ้มด้วยนะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ ดีกว่าออกไปซื้อข้างนอกอีกนะแต่จะช้านิดนึงนะโอเคงั้นไว้แค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Sunplay LAC Channel Studio งั้นเจอกันคลิปต่อไป